สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเรามีโอกาสได้พาผู้เกษียณทั้งสองท่านคุณครูพรชัยสมพงษ์พันธ์
คุณครูพรชัยครับสวัสดีครับคุณพรชัยครับสวัสดีครับ
ค่ะอีกท่านนึงคุณครู
ท่านนี้นะคะ ท่านนี้นะคะ
มาทางนี้ คุณค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รูสมเกียรติเสียงวังเวง
วันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่พามาไหว้พระ
ค่ะ
ค่ะ
พาลุงมาไหว้พระก่อนนะครับวันนี้
ค่ะ
กับทีมงานเรา
แล้วก็ทีมงานของเรา
ผู้ติดตามผู้
หลายๆท่านนะคะ
ผู้ติดตาม
ติดตาม
เราขาดคนนี้ไม่ได้สักครั้งเดียวค่ะเวลาที่เรามีกิจกรรมอะไรเป็นหลักๆนะคะถ้าขาดคนนี้เหมือนกับ
ลูกสาวหน้าตาดีใช่ไหม
ที่
ไม่ครบค่ะ เพราะว่าเป็นขุมพลังหลัก
เป็นครูหน้าตาดี
ของเราเลยค่ะ
ลูก
งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราพาผู้เกษียณ
จ้ะ
เดินทาง
ครับเชิญครับ
ก่อนนะคะจ้ะ
ครับวันนี้มาไหว้พระสุภัทรบพิตรนะครับจุดแรก มีใครที่ถือเรื่องนี้ก็เป็น ร้านสวัสดิการเครื่องสักการะบูชานะครับแต่วันนี้เราเตรียมมาเองนะครับเตรียมมาเอง เตรียมเครื่องเองนะ ครับไหว้พระสุภัทรบพิตรนะครับ
เราควรดู
ครับจากจุดที่เราขึ้นมาไหว้พระนะครับถ้าเรามองมาด้านข้าง ด้านหน้านี่ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของ เมืองบุรีรัมย์ครับด้านโน้น นะครับไปโรงเรียนทะลุไป สนาม ช้างอินเตอร์เซอร์กิตแล้วด้านโน้นก็สนาม ฟุตบอลนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำที่ปรับปรุงใหม่และด้านโน้น ให้มุมสูงคือมุมสูงของเมืองบุรีรัมย์ ครับ อันนั้นก็เป็นศาลากลางหลังใหม่นะครับ อันนี้เป็นโซนของเมืองบุรีรัมย์ โอเคครับ ครับเดินมาไหว้พระกันแบบนี้นะครับ ครับ
ขออีกภาพหนึงได้ไหมครับเดี๋ยวขอยืนตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวขอถ่ายไป
ครับมุมฮักหน้าเขากระโดง
ครูสมเกียรติเอาจะทำไงไม่ให้หน้าถูกแสงนะครับ โอเค ได้ไหม ได้ครับได้ครับคุณครูขยับก้มหน้ามาไม่ให้ถูกแสงครับ หนึ่งสอง
อ้าว อันนี้เป็น พระพุทธบาทนะครับ รอยพระบาท เอา สามครั้งสามครั้งแม่เนาะ โอเค <laughs> นี่เลยครับ ครูเก่งกำลังลั่นของชัยไปเลิกเอาเลิกกับชัย มัน
เสียงคนละแบบ
ก็เสียงคนละเสียงเลยนี่ เสียงคนละเสียง ลองนี้ โอ้
คนละเสียงครับ
เสียงคนละเสียงนะครับระฆัง สี่มุม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น มินิมาร์ทกาแฟแล้วก็ขายของที่ระลึกนะครับ นี่มาดูสินค้าที่ระลึก ต้องพยุงใช่ไหมคนข้างหลังต้องพยุงใช่ไหม
ดูกระเป๋าดูกระเป๋า
ครับจุดแรกเรา
ดูกระเป๋า
เป็นไงบ้างจุดแรกเรา
จุดแรกเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอุ้ยลืมแนะนำนิดนึงครูอ้วนคะครูอ้วน จริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้น่ะต้องให้เครดิตคุณครูนพรัตน์สุดาเดชนะคะเป็นหัวหน้างานกิจการของเราที่ ทำกิจกรรมนี้มาทุกปีนะคะ
หลายปีแล้ว
ไหว้พระจริงๆแล้วต้องกี่วัดคะ
9 วัดค่ะ
แล้วปีนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ปีนี้ลดเหลือมา5 วัดเพราะว่าท่านผู้เกษียณท่านบอกว่าไม่ต้องพาพี่ไปหลายที่หรอกพี่แก่แล้ว
เฮ้ยสังเกตตอนนี้คุณนายเราใส่เนี่ยอะไรนี่ไม่เคยเห็นใส่เลยนี่
อันนี้เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
แก้วสารพัดนึก
โอ้วันนี้จะได้สารพัดนึก
นั่นแหละเรา
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าพันคอ
อธิษฐานดีๆนะ โอเคครับ
โอเคค่ะ เราไปที่ต่อไปดีกว่านะคะ
จริงค่ะ
ครับ
เชิญค่ะที่สองนี้เป็น วัดเขาวัดพระพุทธบาทเขากระโดงเนาะ
เพลงขยับเข้าด้วยนิดนึง
ไม่ต้องเรียงกันหรอก
ใช่ไหมคะ เราพาผู้เกษียณทั้งสองท่านมาถวายสังฆทาน
เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนนักเรียนตัวตรงเต็มบรรทัด
กับ เจ้าอาวาสที่วัดเขากระโดงค่ะ เข้ามาสิคะ
ก็ไม่เรียงเขาไม่เรียง
เรียบร้อย เขาเป็นอาร์ตครับ
เลยไม่กล้า
เราอยากให้เข้ากล่อง
อ๋อเห็น
หนูเพลงมาตรงของใหญ่หนึ่งหนูเพลง
อันนี้ไม่เรียกของ
เรียกอะไร
เขาเรียกของใหญ่ นี่ของใหญ่
ของวงใหญ่
ของโหใหญ่ท่าไม้นะครับถวายหลวงพ่อเที่ยงสมัยหลวงพ่อเที่ยง
ระวังลื่นนะ
แต่ผมชอบอันเนี้ย
ยังไม่เกษียณ
ระฆังไม้
เอาลูก มีเสียงไหม
ฮะเขารูปแล้วเขาตี ส่วนด้านนี้ครูเกมหูด้านนี้ก็ใหญ่เป็น กลอโบราณเนาะเขาเรียกระฆังไม้เนาะ
ระฆังไม้มันเหมือนระฆังอะครับแต่ทำจากไม้ครับ
โอ้
ใหญ่มากอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นเสียงไง ต้องลองครับ
ระฆังไม้ โอ้ต้องตีเหมือนก็รอลองเสียงลองเสียงลองเสียง
น่าจะก๊อกก๊อกก๊อก
ฟังเสียงนะครับ โอ้นี่แหละสมัยโบราณนี่
ก็เหมือนเคาะไม้อะเนาะ
มันจะไม่แตกออกมา
เป็นไม้ ที่สมัยแต่ก่อนผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกลูกบ้านประชุม
สาธุโนพันเต
ผู้เกษียณมา ไหว้พระนะครับแล้วก็ มาถวายสังฆทานนะครับวัดพระพุทธเขากระโดงนะครับ วันนี้พระอาจารย์ ไม่อยู่นะครับรักษาการ
ทีฆรตัง ทิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ สังฆทาน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ถวายสังฆทาน
ยะถาวริวาหาปุราปริปเรนเตสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสเพเปรนตุสักปา จันโทปนาลโสยะธามณิโชเตระโสยะธา สัพเพติโยวิวัชตุสัพพะโลโควินาศโตมาเตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง